ครับตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเขาพระยาเดินธง จังหวัดลพบุรีนะครับ ให้ดูวิวกันก่อนนะครับผม ส่วนตรงนั้นนะ ส่วนตรงนั้นนะฮะจะเป็น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็ขี่เส้นทาง มาจากทางไหนไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนยอดเขาพระยาเดินธงนะครับ ก็จะจะเห็นวิว ขององค์พระ ของเขื่อนของบริเวณ ก็ตอนนี้ก็ดูวิวทิวทัศน์ของเขาพระยาเดินธงกันที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ อยู่ในจังหวัดลพบุรีนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ ขึ้นมาได้นะครับ โดยที่ รถยนต์เนี่ยวิ่งขึ้นมาถึงยอดเขาเลยฮะ ถนน สะดวกสบาย ลาดยาง ลาดปูน พร้อม ให้ขึ้นมาได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์รถเก๋งได้หมดนะครับ ก็ จะไปสถานที่แห่งใด ต่อไปก็พบกับ ridetwothailand กันได้นะครับผม ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ หรือที่ใดมีสนุก คิดถึงผมครับ นี่กับ ridetwothailand